ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุมนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ปลัดจังหวัดพะเยา นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนนายอำเภอเข้าร่วมการประชุมเพื่อติดตาม การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายของกระทรวงมหาดไทย และของจังหวัดพะเยาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ชาวจังหวัดพะเยาณห้องประชุมจอมทองชั้น สี่ ศาลากลาง จังหวัดพะเยา ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยามีเรื่องเน้นย้ำให้แก่ส่วนราชการ ดังนี้ หนึ่ง ให้อำเภอและส่วนราชการขับเคลื่อนปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่องปฏิบัติการตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมุ่งสู่ชุมชนเข้มแข็งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยสืบสานรักษาและต่อยอดการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไข สอง ให้อำเภอและส่วนราชการสรุปผลการดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติรายงานให้จังหวัดรวบรวมเป็นข้อมูลเพื่อรายงานส่วนกลางต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน